สวัสดีค่ะพี่น้อง สวัสดีค่ะ แดดส่องตา เจอ Khawnorkna อีกแล้วค่ะพี่น้องค่ะยินดีต้อนรับพี่น้องทั่วโลก อันเป็นที่รักเข้าสู่ช่อง Khawnorkna Netherlands เลยนะคะพี่น้องค่ะ แล้วทีนี้ Khawnorkna ก็มาถึงที่ทำงานเรียบร้อยแล้วค่ะพี่น้องค่ะ ทักทายตอนเช้าๆเลยก่อนเข้าไปทำงาน เพราะว่า Khawnorkna มาเร็วหน่อยนึงค่ะพี่น้อง ยืนอยู่ข้างหน้าแล้วแหละ ก็เลยดีเลยไม่ได้ทักทายจากที่บ้าน แต่ก็มาทักทายตรงนี้ค่ะพี่น้อง ตึกนี้แหละวันพุธตึกที่ Khawnorkna บอกว่า อพาร์ตเมนต์ราคา800,000ไม่ถึง800,000หรอกแต่ Khawnorkna เรียกว่า800,000เพราะว่ามัน700,000ฝ่าราคานะพี่น้องค่ะ นี่แหละเดี๋ยว Khawnorkna ก็ยืนสักแป๊บหนึ่งแล้วก็ไปกดกริ่ง วันนี้ Khawnorkna มัดผมหัวกลมกับพี่น้องค่ะ อากาศมันอุ่นขึ้น วันนี้อากาศ 14 องศาค่ะพี่น้อง เดี๋ยวยังไง Khawnorkna ก็อัปเดต แล้วก็เจอพี่น้องอีกสักครู่นะคะ พี่น้องค่ะ
ผ่านทางดูสิดอกไม้ค่ะพี่น้อง สวยมากเลยดอกไม้นี้ หอมมากเลยค่ะ ดอกไม้สวยมากค่ะพี่น้องค่ะ ผ่านทางก็เลยแวะถ่ายเสียหน่อยอีกนึง ดูสิคะ สวยนะพี่น้องดอกไม้ฤดูใบไม้ผลิอะเนาะ ก่อนมันจะเป็นใบอะมันเป็นดอก เนี่ย
Khawnorkna อยู่ในบ้านเขาเรียบร้อยแล้วค่ะพี่น้องค่ะ ก็คุยกันครึ่งชั่วโมงเลย บ้านนี้มีเวลา2 ชั่วโมงค่ะพี่น้องค่ะ เดี๋ยว Khawnorkna ให้พี่น้องดูนะ ว่า คุณผู้หญิงอายุ 92 ปีกับผู้ชายอายุ 95 ปีนี้เขาให้ Khawnorkna ทำอะไร ในเวลา2 ชั่วโมงค่ะพี่น้องค่ะ Khawnorkna ให้ดูนะ หันกล้องให้ดูค่ะ ประตูนี้ค่ะ ประตูออกไปข้างนอกหนึ่ง แล้วทำความสะอาดประตูด้านใน ด้านนอกเราไม่ทำนะพี่น้อง เดี๋ยวรูปนี้ รูปนี้ แล้วก็ประตูนั้น แล้วก็ประตูนี้ เนี่ย แล้วก็ประตู ในห้องส้วม แล้วก็รูปนั้น แล้วก็กระจกนี้ เนี่ยกระจกนี้ก็ให้ทำแค่นี้ค่ะพี่น้องค่ะ ให้ทำแค่นี้ค่ะ แล้วพอเราเสร็จเราก็ไปได้เลย นี่ประตูเช็ดประตู เพราะว่าเขาทำไม่ได้อะค่ะพี่น้องค่ะ เนี่ยประตูแล้วก็รูปเขาแค่นี้แหละ ประตูก็
1 2 3 4แล้วก็กระจกแล้วก็รูปภาพนั้น5อย่าง ก็แค่นี้แหละทำค่ะ สวัสดีค่ะพี่น้องขา Khawnorknaถึงบ้านแล้วค่ะ มากินขนมจีนนี้ต้มน้ำปลาร้านัวๆนะคะ ขนมจีนต้มน้ำปลาร้าแล้วผัดเผ็ดหมูเหลือ2วันก่อนค่ะเอามากินอีกกับพี่น้องค่ะ นี่แหละกินง่ายๆเนี่ยต้มน้ำปลาร้าอร่อยค่ะพี่น้องใส่กะปิลงไปหน่อยหนึ่งด้วย ต้มน้ำปลาร้าใบมะกรูดโน่นนี่นั่นใส่ลงไป นี่ก็ผักแค่นี้ได้ค่ะพี่น้องขาผัก นี่มะเขือเทศยังเหลืออีกเยอะแยะอีกค่ะพี่น้อง น้ำปลา ไว้ราดน้ำปลาหอมๆด้วยก็นี่เลยค่ะพี่น้องขาเดี๋ยวให้ข้าวนอกนาขออนุญาตทานข้าวก่อนนะคะเดี๋ยวมาคุยกันกับพี่น้องหลังจากทานข้าวเนาะ ทานข้าวเสร็จแล้วก็ลองชุดค่ะพี่น้องค่ะ ข้าวนอกนามีชุดใหม่มาแต่ชุดนี้ยังไม่ได้ลองค่ะเดี๋ยวข้าวนอกนาเดินให้ดูนะคะพี่น้อง เดี๋ยวเดินให้ดูกล้อง มาข้างล่างหน่อยหนึ่ง <laughs> นี้เลยค่ะพี่น้อง สวยไหมคะ นี่แหละ <laughs> สวยไหมคะพี่น้องค่ะสวัสดีค่ะพี่น้องค่ะสวัสดีอีกครั้งหนึ่งค่ะทานข้าวลงชุดเรียบร้อยก็มานั่งคุยกันอีกค่ะพี่น้อง คลิปนี้ <laughs> ขึ้นต้นเลยว่าให้เท่าไหร่ก็ไม่พอค่ะพี่น้องค่ะให้เท่าไหร่ก็ไม่พอ นั่นแหละค่ะพี่น้อง วันก่อนเข้านอกนาลงคลิปไปว่ามี คนรู้จักนะ เมสเซจมายืมเงิน 5,000 ค่ะพี่น้องค่ะเขาบอกเขาจำเป็นจริงๆค่ะเขาจำเป็นแล้วก็เขาบอกว่า จำเป็นแล้วก็บอกว่าเขาว่าหาเงินไม่ได้เลยเครียด 5,000 ยืมใครใครก็ไม่มี ใครก็ไม่มีดื่มก่อน ดื่มก่อน <laughs> แก้คอแห้ง แก้คอแห้งค่ะ นั่นแหละค่ะพี่น้องก่อนอื่นข้าวนอกนาต้องออกตัวก่อนนะอย่าเข้าใจผิดกัน ข้าวนอกนาน่ะไม่มีเงินหรอกข้าวนอกนาน่ะก็ไม่มีเงินเหมือนกัน ข้าวนอกนาไม่มีเงินเหมือนกันข้าวนอกนาก็เป็นคนจนคนหนึ่งค่ะเป็นคนจนคนหนึ่งค่ะพี่น้องขาไม่มีเงินค่ะ แต่มาพูดอยู่เรื่องเงิน <laughs> ไม่มีเงินแล้วทีนี้ค่ะพี่น้องค่ะ โอเค ทบทวนเรื่องเงินก่อนนะ สมัยก่อนนะพี่น้องสมัยก่อนนะเงินนะเยอะเมื่อก่อนนะเงินเยอะก่อนปี 2010อ่ะยังดีอยู่นะ เรื่องเงินนะยังดีอยู่นะ เยอะค่ะพี่น้องค่ะเห็นไหมไปเที่ยวกันโอ้ยอลังการอานสร้างค่ะพี่น้องค่ะเงินเยอะมากเลยเมื่อก่อนอ่ะ แบบว่ามันไม่เหมือนสมัยนี้สมัยนี้เห็นไหมคะพี่น้อง ค่าครองชีพสูงมากข้าวของนี่แพงแพงข้าวนอกนาน่ะต้องกินโน่นกินนี่ประหยัดประหยัดกับพี่น้องกิน ทำอาหารไม่เททิ้ง ก็เหมือนกันกับทุกๆคนนั่นแหละค่ะ พี่น้องขาข้าวนอกนาว่านะไม่เททิ้งนะ แล้วทีนี้ต้องประหยัดทุกอย่างค่าใช้จ่ายเยอะแยะเลย ไหนค่าประกันรถโน่นนี่นั่นน้ำมันเวลาเราขับรถเราก็ต้องใส่น้ำมันนะ แล้วแฟนข้าวนอกนาเข้ามาอยู่กับข้าวนอกนาเห็นไหมเราก็ต้องแบ่งกันจ่ายเป็นแฟนกันกับพี่น้องแบ่งกันจ่ายตามความเป็นจริงดังที่เคยบอกไว้แล้วหลายคลิปนั่นแหละแต่เขาจ่ายเกินไป หน่อยนึงเยอะกว่าข้าวนอกนาก็ประมาณ180อะไรอย่างเงี้ย180ยูโรเขาบอกว่าไม่เป็นไรเขาอยากทำ อยากทำเพราะว่าเขาได้เงินเดือนเยอะกว่าจริงไหมคะพี่น้องข้าวนอกนาได้เงินเดือนเล็กๆน้อยๆถ้าเขาไม่มาช่วยนี่ข้าวนอกนาถ้าเขาไม่มาอยู่กับข้าวนอกนาเนี่ยข้าวนอกนาต้องประหยัดมากเลยนะพี่น้องประหยัดมากเลย นั่นเลยค่ะ แล้วทีนี้นั่นแหละ ข้าวนอกนาเราถึงเราไม่แต่งงานกันแต่เรื่องเงิน อย่างโน้นอย่างนี้เราก็ดูแลซึ่งกันและกันนะคะพี่น้องใช่ไหมล่ะแล้วทีนี้ เห็นไหมเวลาถ้าข้าวนอกนาบอกเขาข้าวนอกนาบอกเขาว่าเราเอาเงินไปไหนเอาไปไหนถ้าไม่สมควรเขาก็ไม่ชอบจริงไหมคะพี่น้องค่ะนั่นแหละแล้วทีนี้วันก่อนที่คน message มายืมเงินคนรู้จัก message มายืมเงิน 5,000 นะคะพี่น้องค่ะ 5,000 ข้าวนอกนาเขาบอกว่าข้าวนอกนาไม่มีเงินถ้าเมื่อก่อนนะโอเคอยู่สมัยก่อนอย่างที่พูดนั่นแหละค่ะ ไม่มีเงินข้าวนอกนาเขาเป็นคนจนคนหนึ่งคนจนคนหนึ่งทำงานหาเช้ากินค่ำ ด้วยอะไรอย่างเงี้ยนะเขาก็โทรมาค่ะพี่น้องเพราะสมัยนี้การโทรผ่าน message ผ่าน ไลน์หรือว่าผ่าน WhatsApp มันก็ฟรีนะไม่ต้องจ่ายอะไรแล้วเดี๋ยวนี้ไม่ต้องจ่ายอะไรแล้วจริงไหมคะพี่น้องเรื่องโทรศัพท์อ่ะ ก็โทรมาร้องห่มร้องไห้บอกให้สงสารไม่รู้จะไปยืมใครที่ไหนจริงๆว่าให้สงสารว่าอย่างเงี้ยให้สงสารเถอะให้สงสารเปิดกล้องเรียบร้อยนะ
คุยอ่ะเปิดกล้องที่ข้าวนอกนามาคุยนี้ข้าวนอกนาไม่กลัวนะเขาจะได้ยินมั่งนี่อันนี้ข้าวนอกนาบอกแล้วชีวิตของข้าวนอกนาชีวิตความเป็นจริง ความเป็นจริงหมดเลยอะไรไม่มีเฟกกับช่องนี้พี่น้องไม่มีเฟกนั่นแหละ แล้วทีนี้เปิดกล้องเรียบร้อยพอนั้นก็บอกให้ช่วยเขาหน่อยช่วยเขาหน่อยข้าวนอกนาเขาบอกเออสงสารอีก ก็เลยช่วยไปพี่น้องข้าวนอกนามีเหลืออยู่70ยูโร70ยูโรค่ะพี่น้องค่ะก็เลยช่วยก็ไป70ยูโรก็ประมาณ 2,500 นะมีก็เข้านางข้าวนอกนาให้เขาส่งไปให้เขา 2,500 ค่ะพี่น้อง ข้าวนอกนาบอกเดี๋ยวจะพอพูดกันเดี๋ยวจะส่งให้ช่วยสักหน่อย แต่ไม่ได้ให้ยืมนะให้เฉยๆให้เฉยๆนั่นแหละส่งไป 2,500 ค่ะพี่น้องค่ะให้ 2,500 พอกลางคืนข้าวนอกนาก่อนนอนติ๊ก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 ส่งไป 2,500 พอตอนเช้าค่ะพี่น้องค่ะ message บอกมาว่า ไม่พอ เท่านั้นอ่ะไม่พอว่าอย่างเงี้ยไม่พอใช้ไม่พอใช้ที่จำเป็นอ่ะ5,000บอกว่าไม่พอใช้ แต่ข้าวนอกนาบอกแล้วว่าไม่ให้ยืมอ่ะ5,000อ่ะไม่มี มีแค่นั้นแล้วจะให้ช่วย5,000เหรอเรามี2,500จะให้ช่วย5,000ได้ไงจริงไหมคะพี่น้องขาจริงไหมคะ เออก็แปลกนะ มี2,500แล้วจะให้ช่วย5,000ได้ไงคนเรามันต้องรู้ limit ของตัวเองว่ามีเงินเท่าไหร่เราช่วยแล้วไม่เดือดร้อน ส่วนตัว ข้าวนอกนาไม่เคยได้อะไรเลยนะที่ช่วยอ่ะไม่เคยได้นี้เขาไม่เอาคืน เรื่องจริงเลยที่มาพูดนี้เรื่องจริง ถ้าเขาได้ยินก็ดีสิแบบเขาได้รู้ข้าวนอกนาไม่กลัว เพราะว่ามันเป็นความจริงกับพี่น้องแต่ข้าวนอกนาให้ แล้วทำไมถึงให้พี่น้องทราบไหมครับเพราะข้าวนอกนาเคยลงคลิปบอกพี่น้องไปว่าวัดอะข้าวนอกนาไม่ไป วัดอะข้าวนอกนาไม่ไปข้าวนอกนาทำบุญ กับอันอื่นเนี่ยอย่างนี้ข้าวนอกนาก็ว่าทำบุญแล้วอะไรอย่างเงี้ยช่วยคนอื่นอะนะวัดอะข้าวนอกนาไม่เคยไปข้าวนอกนาชอบทำตรงๆอย่างนี้แหละ คนได้ไปเวลาเขาลำบากข้าวนอกนาก็คิดอย่างนั้นแหละค่ะพี่น้องค่ะนั่นแหละ แล้วข้าวนอกนาเขาให้ไปแล้วบอกว่าไม่พอ ไม่พอ ไม่พูดได้ไงอ่ะไม่พอเขาให้ฟรีๆอ่ะ ไม่ค่อยมีใครมากมายนักหรอกข้าวนอกนาว่าที่ให้ฟรีๆเพราะข้าวนอกนาสงสารก็ร้องไห้อ่ะร้องไห้ในเนี่ยในโทรกันแบบเปิดกล้องนี่แหละ พี่น้องค่ะ เปิดกล้องเห็นหน้าเห็นตานี่แหละ ทำไมรู้ไหมคะพี่น้องข้าวนอกนาถึงรู้จักคนเยอะแยะที่ให้เงินนะคะที่ข้าวนอกนาให้เงิน เพราะว่าเมื่อก่อนพี่น้องจำได้ไหมที่เมืองไทยอ่ะเกิดสึนามิ เกิดสึนามิเมื่อก่อนอ่ะสึนามิคนอ่ะไม่เหลืออะไรเลย คนทำงานก็ต้องออกงาน เพราะว่าโรงแรมอะไรที่ทำงานอ่ะนั่นหมดเลยต้องหยุดเป็นปีอ่ะนะเป็นปี แล้วก็จ่ายเงินให้คนทางรัฐบาลจ่ายให้ก็ไม่ได้กันทั่วถึง ก็หลังจากสึนามิ เกิดสึนามิหลังจาก9 เดือนเมื่อเข้านอกนาเข้าไปเมืองไทย ก็มีคนเยอะแยะเลยบางคนก็ ไม่มีเงินน่ะไม่มีเลย ไม่มีเลยอ่ะ Khawnorkna ก็บังเอิญตอนนั้นพี่สาวคนหนึ่งก็มาที่ภูเก็ตนะก็มาหา Khawnorkna แล้ว Khawnorkna บอกว่า ถ้ามีตังอ่ะเนี่ยอย่างนี้แหละ เราจะโชคดีให้คนที่ว่าเขา ทุกข์ยากลำบากอยู่ในขณะนี้ Khawnorkna ก็ว่าเป็นจริงนี่นะ Khawnorkna เขาให้ก็ช่วย Khawnorkna ช่วยเยอะนะเพราะว่าพี่น้อง Khawnorkna บอกแล้วว่าสมัยก่อนอ่ะเงินมันเยอะเงินมันมีเยอะแต่เดี๋ยวนี้ไม่มีเงินแล้วจนค่ะไม่มีเงินเยอะก็ดูที่ยุโรปอ่ะไม่มีเงินแล้วแล้วทีนี้ Khawnorkna เขาให้นะบางคน 40,000 บางคน 30,000 บางคน 1,000 2,000 ให้ร้องห่มร้องไห้โอเคไม่เป็นไรตอนนั้นเกิดสึนามิพอหลังจากสึนามิก็นั่นแหละติดต่อ ติดตามอยู่ตลอดติดเขาพูดถึงเขาใจดีนะเขาใจดีแต่ Khawnorkna ก็เต็มใจจะช่วยนะเต็มใจจะช่วยก่อนนั้นอ่ะ ก็ติดแหติดพ่วงมา 3-4 คนตั้งแต่ตอนนั้นจนถึงตอนนี้ค่ะพี่น้อง นั่นแหละ บางทีก็มา เป็นช่วงๆก็มาขอ ลำบากอะไรอย่างเงี้ยเป็นช่วงๆก็มาไม่ได้มา ทุกครั้งอะนะลำบากนั่นแหละติดพ่วงมา 3-4 คนกับพี่น้องพ่วงมาตอนที่สึนามิเมื่อก่อนนะลูกเขายังเล็กๆบางคนน่ะนะลูก3 คนก็พี่สาวเห็นว่าคนนั้นก็น่าสงสารลูก3 คนน่ะไม่มีงานทำไม่มีกินอะไรอย่างเงี้ย ก็ยื่นให้ลูกแล้วก็ให้ตัวเขาแล้วก็คนอื่นก็ให้อีกมีลูกอีก ตอนนั้นน่ะหลายคนแต่พ่วงมาถึงตอนนี้น่ะ3-4 คนตอนนี้นะพ่วงมาแต่ตอนนี้ Khawnorkna น่ะไม่มีเงิน <laughs> ไม่มีเงินจะให้แล้วอ่ะแล้วทีนี้จะ พอให้ไปเนี่ย2,500จากเอา 5,000 แล้วเรารู้ลิมิตของเราว่าเราให้ได้เท่าไหร่ Khawnorkna ตอนนี้ก็ไม่มีเงินไม่มีเงินแล้วนั่นเลยค่ะพี่น้องมาพูดเรื่องเงิน คน <laughs> ก็ต้องสงสารเราด้วยสินะ แล้วเราก็ไม่ได้เอาคืนไม่ได้เอาอะไรเลย นั่นแหละพี่น้องขาก็เลยมาอยากมาเล่าให้ฟังนั่นแหละต้องเห็นใจคนอื่นสิเรามีจิตใจจะช่วยแบบ Khawnorkna ช่วยด้วยความบริสุทธิ์ใจ สงสารช่วยมาตั้งนานแล้วช่วยหลายคน เนี่ย Khawnorkna มาเปิดใจวันนี้ว่าช่วยจริงๆ แต่เดี๋ยวนี้นะมันไม่เหมือนเมื่อก่อน <laughs> พี่น้องก็เห็นใช่ไหมคะ ทุกๆคนเห็นไม่มีเงินแล้วยุโรปหมด ไม่มีเงิน เศรษฐกิจก็ไม่ดีแล้วก็ทีนี้อะไรอ่ะค่าครองชีพสูงมากเลย ก็นั้นแหละคลิปนี้ค่ะพี่น้องขามาบ่นมาเล่าให้ฟัง Khawnorkna ก็ไม่กลัวนะ ถ้าเขามาฟัง YouTube ที่ Khawnorkna พูดอ่ะเพราะว่ามันเป็นความจริงเขาจะได้รู้ไง ว่าที่ยุโรปมันไม่มีเงินแล้ว <laughs> มาขอ 5,000 จะให้ 5,000 ได้ไงเรามีแค่ 2,500 พี่น้อง <laughs> เออ นั่นแหละค่ะพี่น้องค่ะนั่นแหละก็เลยมาเล่าในคลิปนี้ค่ะพี่น้องไม่ใช่อย่างโน้นอย่างนี้จะให้ 5,000 ก็น้องนาไปก่อนแล้วค่ะพี่น้องค่ะก็เดี๋ยวจะไปฟิตเนสอีกค่ะพี่น้องเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ <laughs> ขอบคุณมากๆค่ะพี่น้องฝากช่องของ Khawnorkna Netherlands ด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ